ยิ้มหล่อๆสวยๆนะครับ ยิ้มหล่อๆสวย
คุณแพทคะสังเกตเห็นไหมคะว่าบางท่านเนี่ยมีแรงฮึดนะคะเห็นเส้นชัยปุ๊บรีบเลย
ๆอ่า รีบเลยรีบเลยอยากจะขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักวิ่งทุกท่านเนี่ย
รีบ
โอเคครับ
นะครับอ่ะมาอีกหนึ่งท่านแล้วนะครับเป็นอ่าฟังอ่ามินิมาราธอนฝ่ายหญิงนะฮะเป็นมินิมาราธอนฝ่ายหญิงแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สิบกิโลเข้ามาเรียบร้อย ยังไม่ทราบว่าได้ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนเยอะเหลือเกิน
อยากจะขอประชาสัมพันธ์ไปยังนักวิ่งนะครับเมื่อเข้าเส้นชัยมาแล้ว
ออกก่อนมาก็เยอะนะครับเป็นสองร้อยสามร้อย
คุณแพทคะทราบไหมคะว่า
เราจะมีคูปองอ่า
แต่ในรุ่นอายุยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้กลับมาถึง
เมื่อสักครู่ที่ฉันแอบเห็น
อ่า
เส้นชัยแล้วนะครับ
น้องตัวเล็กๆค่ะวิ่ง
อ่า
fun run ค่ะเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อย
ครับ
ตอนนี้ก็
แล้ว
อ่
กำลังทยอยเข้ามา
นะคะ
า
นะครับ
ยินดีด้วยโอ้โห
เก่งมากๆจริงๆ
เป็นกลุ่มต้นๆของนักวิ่งสิบกิโลที่กำลังเข้ามานะครับ
ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เอาละครับไปแล้วพี่เกศฮะน่าจะเข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ แสดงความยินดีกับทุกๆท่านเลยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เจอกัน
เมื่อท่านเข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับท่านรับเหรียญนะครับและที่สำคัญคือท่านจะได้รับ
ตอนเขาประกาศทีนะครับไปเช็คอินก่อน ไปเช็ค
และยังมีน้องหนูอีกหนึ่งท่านค่ะโอ้โห
คูปอง อ่า
โอ้โห
สวัสดีครับพี่พงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนักวิ่งทุก
อีกนิดเดียว ยินดี
ครับผม
ท่านเลยนะ
ด้วยค่
สักครู่ครับเดี๋ยวไป
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ะ
ท่านจะได้รับคูปองอาหารนะครับหนึ่งชุดนะครับซึ่งคูปองอาหาร
สำนักงานใหญ่ จีเอช
โอเคครับ
Bank ค่ะนะคะจังหวัดขอนแก่นการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอา โดโด้เข้ามาแล้ว โดโด้เข้ามาแล้วนะครับ
หอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะคะและสมาคมกีฬา
ถ้าสมัครได้ที
ฮะ
วิ่งถนนเทรลและไตรกีฬา
ถ้าสมัครได้
ทำไมจะได้
ขอนแก่นเทศบาลนครขอนแก่นและรวมไป
คนเยอะไหม เดี๋ยว
ไม่
ถึง
เราไปเช็คอิน
ค่อยเยอะนะ
กับทีม Racer เอกับทีม
นั่นก็รู้เดี๋ยวไปเช็คอินตรงนั้นก็รู้
แต่โดไม่มี
เลยค่ะ
ครับ และที่สำคัญนะครับขอบคุณทีมมาเชลของอาจารย์ดลชัยด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆที่ส่งทีมงานนะครับมา
เออไม่เออใช่ เดี๋ยวไปดูคนที่ได้ที่สี่ว่าเขาได้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดู โอเคครับวันนี้โดโด้ไม่ได้สมัครนะครับมาวิ่งเฉยๆนะครับแต่ก็ทำเวลาได้ดีพอสมควร
จักรยานที่จะคอยประกบนักวิ่งแล้วก็ดูแลนักวิ่ง
โอเคครับ
ขอบคุณอาจารย์ดลชัยสุดหล่อไม่แน่ใจว่าเดินแถวๆที่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เหลือเชื่อครับ เวลาเท่าไหร่ ยังไม่ได้ดูครับ
ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนใจดีหลายๆท่านนะครับ
เดี๋ยวคงจะประมาณสี่หนึ่ง เข้าไปข้างในนะครับ
ก็
ไม่ว่าจะเป็นวราสิริโนนม่วงนะครับบริษัทอีสานที่มา
ชิวๆครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้แข่งครับ
ถือว่าซ้อม
แต่ว่าความเร็วก็ถือว่าเร็วนะครับได้
ครับ ห้างทองสีทอง
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง
ห้างสีทองออปติกแอลโฮเทลครับตลาดต้นตาลนะครับ
โอ้โหยี่สิบสองเป็นเวลาที่ ทำลายสถิติทุกรายการนะครับที่เคยวิ่งมาครับยี่สิบสองไม่เคยได้สักทีนะครับ
ศูนย์ค้าส่งโอ้กู้นะครับบริษัทแอคเคาท์
อย่างดีก็ยี่สิบสามกว่าๆนะครับวันนี้โดโด้ทำได้
คอน คอนโซฟิลจำกัดนะครับ
ยี่สิบสองนะครับก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่า
โรงเรียนอนุบาลสุรสวีขอนแก่นนะครับบริษัทออโต้
รายการต่อไปถ้ามีสิบเก้าปีอีกถ้ามีอายุไม่เกินสิบเก้าปีอีกโดโด้ก็จะ
โควิดจำกัด นะครับบริษัทรวม
ลง
ทวีขอนแก่นจำกัดบริษัทไนท์
ก็จะลงให้ทุกรายการนะครับเพราะว่า
แอปพาเรลจำกัดนะครับ
รายการวันนี้ของขอนแก่นนี่ถือว่าเป็นรายการใหญ่นะครับ
สมาคมการค้าซอฟต์แวร์และธุรกิจนวัตกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับห้างเพชรทองถาวรคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
คนสามพันกว่านะครับเกือบสี่พัน ในรุ่นห้ากิโลอายุไม่เกินสิบเก้าปีโดโด้ทำเวลาได้ยี่สิบสองก็ไหร่นะครับ
บริษัทเจริญแสนพาณิชย์
ยี่สิบสองห้าหนึ่งครับ
ยี่สิบสองห้าหนึ่งครับถือตีไปยี่สิบสามนะครับตีไปยี่สิบสาม
จำกัดนะครับบริษัทสินทวีอ่ะบริษัทสินสิริโฮมโปรจำกัด
นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่โดโด้เคยทำมานะครับตั้งแต่วิ่งมาไม่เคยได้เวลานี้นะครับเวลาวันนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับ
บริษัทหกจักรจำกัดนะครับบริษัท วรนิทัศน์จำกัดนะครับบริษัท เอส พี Auto Corporation นะครับบริษัทธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับบริษัทซีพี
รายการต่อไป ก็จะสมัครให้โดโด้ทุกรายการนะครับที่มีอายุ ไม่เกินสิบห้าปี
ออลจำกัดมหาชนครับคุณ
และอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับเพื่อเป็นการ
วงครับ
ค่ะบริษัทเอฟ
พิสูจน์ว่าโดโด้
แอนด์ เอ็น Jewelry ประเทศไทยจำกัดค่ะบริษัทเวลคอมพิวติ้งจำกัดค่ะบริษัทพิมาสิริจำกัดโรงแรมราชาวดีโรงพยาบาลราชพฤกษ์บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดค่ะบ้านชลบุรีกรุง
จะสู้กับรุ่นพี่ที่อายุไม่เกินสิบเก้าปีได้ไม่ได้ รายการนี้เป็นบททดสอบนะครับ แล้วก็ จะทำการฝึกฝนต่อไป เพื่อที่จะ พิสูจน์ตัวเองว่า ต่อให้มีอายุเท่าไหร่
กรุงไทยจำกัดค่ะรวมไปถึงนะคะศูนย์อนามัยที่เจ็ดขอนแก่น
ถ้าสู้ไม่ถอยก็สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับถือว่าเสียโอกาสไปพอสมควรแต่ก็ถือเป็นการ
เทศบาลนครขอนแก่นนะคะคุณตำรวจภูธรขอนแก่นบริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัดค่ะโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นมหาวิทยาลัย
วัดฝีมือของโดโด้นะครับว่าเวลาที่โดโด้ทำได้นั้น ถือว่าดีที่สุดนะครับตั้งแต่วิ่งมานะครับวันนี้นะครับ โอเคสักครู่เดี๋ยวไป เช็คเวลาก่อนนะครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะคลินิกกายภาพบำบัด
เดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับยังไม่รู้ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขา เช็คที่
ขอนแก่น ซี ซี โอ
จุด สิ้นสุดนั้นครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดค่ะ
โอเคครับสักครู่เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดขอนแก่น